สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องล้างอัดฉีดนะครับแรงทะลุพิกัดซื้อมาใหม่ นะครับโปโล โปโลอ่ะให้ดูเป็นคนแกะ เดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูรีวิวดูว่า เครื่องล้างอัดฉีดรุ่นใหม่นี้จะใช้ดีไหม นะครับ สมเงินสมราคาไหม นะครับ รับประกันหนึ่งปี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาร์ หนึ่งพันแปดร้อยวัตต์
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เส้นใหญ่
อ๋อตัวนี้ตัวฉีดโฟมเออเออเอาออกมาดูยกหัวออกมายกเครื่องมา ซื้อมาใหม่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเงินที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ ปักลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเลยครับ เวลาท่านมี รถที่บ้านซื้อรถดั้มมาใหม่ รถไถ นะครับรถหกล้อรถอะไรก็ได้ครับ ซื้อมาใหม่ก็ นี่ครับ เอาไว้ใช้ล้างเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่ามันแรงจริงอย่างที่ ข้างกล่องเขาเขียนบอกหรือเปล่า อ๋อนี่อุปกรณ์ ปลายปืน นี่ แล้วก็อุปกรณ์อีก เฮ้ยแล้วสายดูดอ๋อนี่สายอยู่นี่ ฮะสายดูดอยู่ไหนอะ สายดูดก็คือสายยางของเรานี่แหละ อืมเอาประกอบดูสิ ประกอบดูแล้วจะ เอาไปทดลอง เครื่องมัน มันใหญ่กว่าตัวที่ผมเคยใช้นะเครื่องตัวนี้ มีมาดูวิธีการ ใช้งานนะครับใบรับประกันก็อยู่ในนี้นะครับ อ่ะ อ่ะได้ไหม เออ เอาปลายใส่ประกอบปลายใส่ อ่ะมันใส่ง่ายจังวะ
ตัวนี้
อ๋อมันเป็นระบบกด โอเค อันนี้ก็เป็นประกอบตัวนี้ประกอบตัว ใส่สายยาง ผมว่ามีปลายมีปลายแถมให้หนึ่งตัวครับถ้าเกิดตัวนั้นพังก็เฮ้ยมันเป็นตัวปรับได้กับตัวอะไรเนี่ยเนี่ยมันเป็นหัวไม่เหมือนกันดิเอาปลายตัวนั้นมาดูสิ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถอดสีแดงออก เออ นี่สังเกตว่าปลายมันจะไม่เหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวจะลองดูทั้งสองหัวเลยนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า การใช้งานจริงมันเป็นยังไง นะครับขั้นตอนการประกอบก็ดูตามนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะฉีดโฟมให้ดูด้วยผมผมว่าผมมีน้ำยาโฟมอยู่นะ มึงเห็นมาดูน้ำยาโฟม น้ำยาโฟมอยู่ในบ้านมีอยู่ถือมา เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้อง ประกอบให้เสร็จก่อนมึงหายัง เตะพันเจียว หมุนเลยไม่ต้องมันเป็นมันเป็นดูดมันเป็นแบบดูด มันมีโอลิงของมันอยู่ มันมีโอลิงอยู่นะครับไม่ต้องใช้เทปพันเกลียว เอาเอาออกแล้วเอาใส่เดี๋ยวว่าละบัน ให้ดูขั้นตอนการประกอบนะครับ เออ แบบนี้ แน่นเกินไปก็บ่ดี นี่เอาตัวนี้สวม อืมมันจะเป็นอย่างนี้ปั๊บแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสายยาง ก่อนที่จะเป็นสายยางเราก็ต้องถอดข้างหลังออกก่อน ถอดออกก่อนข้างหลังเออ นั่นแหละเอาสายยางเข้าตรงนี้แล้วก็อันนี้ตาม ไม่ต้องไม่ต้องเอาออกนั่นแหละ เอาไปใส่สายยางมา มาใส่สายยางตรงนี้ เออ เอานี้ออก เอาใส่นี่ก็ได้ใส่สายยางปลาย ใส่ปลายตัวนี้เอา ที่เกียจไปดึงออกจากเครื่องนี้ อันนี้ก็เครื่องใหญ่ครับย้ายลำบาก แต่ก็แรงเหมือนกัน <laughs> มาดูว่าใครจะแรงกว่าใครแต่เครื่องนี้ก็ราคาสูงนะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ตาม เฮ้ยเอานี่ซะก่อนที่เออนั่นแหละ ไม่ต้อง เออ เข้าไม่สุดนี่สุดแล้ว เอาลองดู ปึ๊บ เอาไฟไปใส่เอาปลายนี้ก่อนเอาปลายแบบนี้ก่อนมันเป็นอะไรคืออะไรปลายตัวนี้ ลองฉีด ก็คือถ้าน้ำไม่ออกเครื่องก็จะไม่ทำงานเลยนะ นะครับ อืม ตัวนี้เป็นระบบหัวแบบ ตัวนี้เป็นระบบแบบ เด็กน้อย เอฟ ซี กดไว้ตลอดก่อน อ๋อ นี่ เอ้า อ๋อ เป็นหัวแหลมก็ได้ หัวบานก็ได้ด้วยนี่ นี่ เดี๋ยวเพิ่ง ลองดูหน่อยดิ ผมจะรู้แรงดันมือนะ เออ ไปได้ไกลเหมือนกันเว้ย ดูใบไม้ โอ้ไปได้ไกลอยู่นะ อ่ะ ลองอีกหัวนี้ อ๋อ หัวนี้ปรับไม่ได้เลย เป็นแบบนี้เลย เอามันใส่เองเดี๋ยวดู แม่นครับ เอาที่ดีแท้ อ๋อ เดี๋ยวไม่ใช่ โอ้ อ๋อ ดูดูละอองน้ำ คุณดูละอองน้ำนะ มันจะเป็นแบบเกลียวนะครับ อู้ เจ็บ ตรงเนี้ยจะเจ็บมือ เนี่ย ตรงเนี้ยพอดี อ่ะ โอเค ลองเอาหัวตัวนี้ เออนี่ อันนี้เอาไว้ล้างรถตอนเวลา อ่า ล้าง แฟบล้างโอโม่แล้ว อันนี้เก็บไว้ ใช้ตัวนี้จะแรงดีกว่า ผมจะลองกับรถคันใหม่นะครับ ที่ผมได้มา เจ้า เอ็น พี อาร์ อ่ะ ไป ดึงเครื่องไป ดู นี่มาดูตรงนี้ มาดูเพลาตรงนี้ครับ อ่ะ ดูเพลานะ นี่ ดูคราบนี้นะครับ คราบความแน่นนะเนี่ย ตาผมก็ดูนู่น อ่ะ มาดูกัน ใกล้ๆ หลุดออกหมดแล้วครับ เหลือแต่น็อตเลย อ่ะ ดูไอ้ ดูไอ้ตัวนี้นะ นี่ ปวดแขน มือเดียว นี่นะครับหลุดออกไปแล้วครับ นี่ อันนี้คราบฝังแน่นเลยนะครับเป็นน้ำมัน เฟืองท้าย ฉีดสีนี่ผมว่าหลุดออกหมดแหละ แรงอยู่แรงอยู่ โอเคใช้ได้ ถือว่าผ่านครับเครื่องตัวนี้ ซื้อมาก็คุ้มค่าครับ นี่นี่ดูอันนี้นะ ดูตรงนี้นะนี่นี่ คราบตรงนี้ ให้ดูสดๆเลยนี่ คราบฝังแน่นเหมือนกัน อ่ะ ปัญหาคือมันกระเด็นกลับมา อ่ะมาดูกันทีนี้ ไม่ต้องใช้น้ำยาเลยครับมันหลุดออกหมดเลย ดูสิ เกลี้ยงเลย มันก็จะช่วยประหยัดเรื่องน้ำยาล้างรถอีกครับ ถ้าเครื่องอันนี้มันแรงแต่คุณอย่าไปฉีดใส่สีนะสีรถเนี่ย ร่อนออกหมดเลยเด้ เตือนไว้ก่อน นะครับ ไม่ได้เลยอย่าฉีดใส่สีเป็นอันขาดครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราไม่ไม่กดอย่างเงี้ยเครื่องมันก็จะดับ นี่อัตโนมัติเลย ไม่เปลืองไฟ นะครับระบบน้ำไม่รั่วเลย ดีมากครับ ไม่มีรั่วนะครับฉีดไปดูฉีดไป เสียงเครื่องทำงานก็นิ่มครับ นี่ ยกได้นะครับนี่ ยกไปไหนก็ได้ครับ สะดวกสบายมาก โอเคเลยครับล้าง ได้ดูออกดีปะ ออกดียุ่นปะ
ครับว่า เพื่อน
โอ้ นี่มาลองดู ดูหัวน็อตตรงนี้นะนี่ นี่นี่หัวน็อตนี้นะดูให้ดี ทุกคนสังเกตดูหัวน็อตตรงนี้ให้ดี จะเปลี่ยนหัวหน่อยไหม นี่เขาเรียกว่าคราบฝังแน่นนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลย บ้า <laughs> สะอาดเงาวับเลย โอ้ สุดจัด โอ้โห นี่นี่ดูหัวน็อตนี้ก็ได้ครับนี่นี่ไอตัวนี้นะสังเกตดู ออกหมดเลย ดูดิ ค่าฝังแน่นอ่ะ ไอ้ดูข้างล่างดูข้างล่าง โอ้สายไฟอันตรายอยู่ สายไฟหลุดลุ่ยหมดเลย ไอตัว สายไฟไอตัวบอกสายไฟ ระวังให้ดีนะครับ มันออกดีก็จริงแต่อย่างอื่นมันก็ไปด้วยครับ โอ้แต่เรื่องความแรงนี่ยอมรับเลยโอเคเลย แรงดี โอเคนะครับนี่นี่นี่ดูอันนี้นะดูอันนี้ดูอันนี้ ค่าฝังแน่นนะครับของแท้เลยนะครับตัวนี้นะ นี่ครับแตกออกทั้งสีเลย เอาให้สะอาดเลยก็ได้แต่ว่าปวดมือ เนี่ยมันก็จะหลุดออกครับ เห็นเหล็กเลย ก็คือสีมันไปด้วยครับสีแตกไปด้วยนะ แรง ข้อดีก็คือล้างออกข้อเสียก็คือสีแตกไปด้วยครับ แต่มันปรับระดับได้นะครับนี่ สีออกไปด้วยเดี๋ยวเราค่อยพ่นใหม่ มันปรับระดับได้ครับปรับให้บานให้แหลมให้คมให้ ได้หมดครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะลง น้ำยาอีกทีนะครับนี่คือน้ำยา น้ำยาล้างรถนะครับ เก็บไว้ก่อน อ่าดูวิธีเก็บ วิธีเก็บสายนะครับ อืม ปึ๊บ วางให้มันเป็นระเบียบเออ มันก็หมุนให้มันตรงกันตัวดู ไปง่ายเลย เอาให้เป็นระเบียบไหมเป็นระเบียบเป็นระเบียบ เออทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นระเบียบนั่นละ แหมเก็บสายได้ง่ายครับ สะดวกสบายจริงๆไม่ต้องห่วงว่าสายจะพลุงพลัง ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เสียบไว้ที่เดิม น่าจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ที่เสียบมัน เออเสียบลงไปนั่นแหละ อ่ะ ไม่ต้องถอดเอาไว้เลย นั่นแหละอย่างนั้นเลยถอดสายออก สายยาง ปิดน้ำก่อน เออลองลองถอดสิ ว่ามันจะไหลไหม ถอดสายยางว่าถอดสายยาง ไหลไหม อ๋อไหลป่ะ โอเค เอ้ยปิดสายยาง ปกติมันเป็นระบบดูดได้ด้วยนะครับแต่ ผมก็ ไม่มีสายดูด มีแต่สายเปิดน้ำอย่างนี้ ก็คือเรามีถังน้ำใช่ไหมเราเอาสายวางใส่มันก็ดูดเข้ามาเองเป็นระบบดูดเองครับ อันนี้เอาไว้ ล้างรถ อ่าโดยที่ไม่เปื้อน แบบสุดๆเนี่ยล้างแมคโครก็ล้างได้เหมือนกันนี่ ล้างได้เหมือนกันครับ ถ้าใครอยากเอาไปล้างรถหกล้อหกล้อที่คนซื้อมานะครับพอดีเลยรถไถพวกเนี้ย รถแมคโคร นะเหมาะเลย ราคาก็ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างครับลิงก์ราคานะครับ ยี่ห้อโซโล นะมีลิงก์อยู่ เฮ้ยโปโลยี่ห้อโปโล นี่ครับโปโล เก็บอย่างนี้เลยง่ายๆเลย แล้วก็ยกไปไว้ที่บนบ้าน เอาใส่ไว้เออเว้ยมีที่ลากด้วยโอ้สบายจริงๆ ทุกวันนี้อะไรก็สะดวกสบายหมดครับราคาไม่แพงเหมือนแต่ก่อน นะครับสมัยก่อนนี้แพงแพง นะครับ เครื่องนี้ให้ผ่านครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอันนี้ซูเปอร์โฟม เดี๋ยวเราค่อยฉีดอีกทีซูเปอร์โฟม แล้วลองสวมหัวซูเปอร์โฟมดิ เอาซูเปอร์โฟมสวมให้ดูกัน โอเคนั่นแหละ หืม ก็ใส่ให้มันตรงๆน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า เออซูเปอร์โฟม กด อืมเอา หัวซูเปอร์โฟมครับตัวนี้ เอากดเขาเราหมุนออกกดเขากดเขาเออนั่นแหละ เนี่ยซูเปอร์โฟมน่าจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ หมุนเขา นั่นนะครับ เนี่ยหมุนมาตรงๆนี่ซูเปอร์โฟมเป็นอย่างนี้ครับ นะ โอเคเลยโอ้โห เจ๋วไปเลย ลองดูไหม เอาน้ำยาใส่ ลองดูซูเปอร์โฟมครับ นี่ครับน้ำยาโฟม ลองเทใส่ สักครึ่ง โอเค อ่ะเรามาลองกัน นี่ฮะซูเปอร์โฟม สายยางมันทับบ่ เอาหัวลงมาดู เอาหัวลง โอ้ สะสะใจมากเลยซูเปอร์โฟม เอาปิดประตู ดูพลังซูเปอร์โฟมกันครับ มันต้องอย่างนี้ ดึงเครื่องมาอีกเหรอ เออ ฉีดออกทีนี้ เออโอ้สะดวกสบาย กระจกข้างนั้นมันขึ้นบ่สุดดิดู ฟังข้างนั่น ไปหมุนขึ้นอีกกระจกฟังข้างนั้นมันจะเปียกเข้าไปในรถ สะดวกมากครับ ใครที่ชอบล้างรถนะเป็นชีวิตจิตใจ บางคนรักรถจนแบบโอ้โหล้างทุกวันนะครับ ถ้าล้างสายยางก็เหนื่อยครับ ต้องเจ้า อ่า โปโล นะครับนี่เลยโปโลจำชื่อไม่ได้นี่แต่จะไปโซโลอย่างเดียว เจ้าโปโลครับร้อยสี่สิบห้าบาร์ นะครับ แรง นี่ ซื้อมาใหม่ก็รีวิวครับ <laughs> ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ